สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะครับ อยู่กับสล่าต้นกล้านะครับ สวัสดีพี่บ่าวยุทธแล้วก็ FC ของพี่บ่าวยุทธทุกท่านนะครับ รวมไปถึง อาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมนะครับ ในส่วนของน้ำหมักหลักหมื่นนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ใช้นะครับ น้ำหมักหลักหมื่น ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 นะครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 แต่ว่าที่ฟาร์มสล่าต้นกล้านะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ได้เอา สูตร 3 มาควบคุมเรื่องโรคนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่รู้สึกจะ 3 ตุลาคมนะครับ อาการของโรคมันรุนแรงมากนะครับ ช่วงนั้นฝนตกเยอะมากจนไม่มีแดดนะครับ ในพริก ชุดนี้นะครับที่เคยทำคลิปไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ครบ 1 เดือนพอดีนะครับ ว่า ผมจะรักษาให้มันดีขึ้นหรือว่าหายไหมนะครับ ก็วันนี้ก็มาดูกันนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ยัง มีฝน ตกปะปายลงมามั่งนะครับ ยังไม่หมดจริงๆนะครับสำหรับที่เชียงใหม่นี้นะครับ ในปีนี้ฝนมันชุกเกินนะครับ ชุกมากนะครับ ก็ได้ใช้ตัวนี้ไปนะครับ นี่ก็คือพริก หนุ่มเขียวนะครับ ก็ ถามว่ามันจะให้ใบเก่ามันหายมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูยอดใหม่นะครับเนี่ยครับ ก็ดีหมดแล้วครับเนี่ย น่าจะช่วงนี้นี่กล้าไม่พอขายนะครับ เพราะว่า เชียงใหม่ เชียงรายน้ำมันท่วมมานะครับ มันก็เกษตรกรก็ ในแปลงก็เสียหายเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นพืชผักต่างๆนะครับ ปีนี้ก็เลย กล้าผลิตไม่พอขายนะครับ อันนี้ชุดใหม่ๆนะครับ หลังจากที่ฝนซาลงมามั่งก็เบาลงมามั่งแล้วครับ ในส่วนของพวก โรคใบจุดแอนแทรคโนสของพริกอะครับใบ ก็ต้องมีการฉีดทุกระยะนะครับนู่นนะครับฟาร์มกล้าเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่า ยังไม่พอกับความต้องการของเกษตรกรนะครับ ที่สล่าต้นกล้า อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยครับนะครับ ทั้งที่แถบนี้นะครับมี ฟาร์มต้นกล้าอยู่ตั้ง 4-5 ฟาร์มนะครับ ก็เกษตรกรก็ยังไม่พอนะครับ กล้าไม่พอกับความต้องการของเกษตรกรนะครับ นะครับ อันนี้คือชุดใหม่แต่ชุดเก่าเนี่ยครับผมจะให้ดูเนี่ย เห็นหญ้าไหมหญ้าที่มันขึ้นมันก็ แต่มันก็ต้องอาศัยเวลาครับในช่วงของการรักษานะครับ ของการรักษาก็ต้องให้เวลาของจุลินทรีย์นิดนึงนะครับ ที่ผม ชอบเพราะว่าในน้ำหมักหลักหมื่นสูตร3เนี่ยมันครอบคลุมหมดไม่ว่าจะเป็นไข่แมลงไข่หนอนไข่เพี้ยแล้วก็ เชื้อราแบคทีเรียไวรัสอะครับก็เราก็ไม่ต้องไปหาหลายอย่างมาฉีด มันง่ายมันครอบคลุมหมดแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ นำมาใช้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเอาเคมีฉีดเอาจริงๆผมว่ามันไม่เหลือแล้วครับมันคงตายไปหมดแล้ว เพราะจากประสบการณ์ที่ทำมาก็ ใบมันจะไม่เหลือครับมันจะเหลือแต่ยอดนะครับ ที่เคยทำมานะครับ ครับดูราก ครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ น้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์อยู่นะครับ ก็คือกลุ่มพดเนี่ยที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับในการ ใช้ สิ่งมีชีวิตดูแลสิ่งมีชีวิตเนี่ยครับ เพราะ เคมีมันไม่มีชีวิตครับแต่ไอ จุลินทรีย์มันมีชีวิตพอเราใช้ไปเนี่ยมันก็ไปขยายอยู่ในแปลงพืชผักเราหรือว่าแปลงไม้ผลเรานะครับ ให้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ครับเพราะว่า จากการใช้เคมีที่ผ่านมาผมใช้เคมีมา ทำกล้ามาก็มาต่อกันอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่า
ครับ
แบตผมใกล้จะหมดละ นะครับก็เนี่ยครับก็อย่างพวกผักใบนะครับไอ้นี่ก็กล้ากระหล่ำดอกนะครับ ก็ดูรากเขาเนี่ยครับเห็นไหม ในการใช้กลุ่ม สิ่งมีชีวิตดูแลพืชนะครับ ผมจะได้ส่งผ่านเขาเรียกว่า สิ่งมีชีวิตนี้เข้าไปในแปลงของเกษตรกรด้วยนะครับไอ้เนี่ยเป้าหมายของ สลากต้นกล้าที่คิดแบบนี้นะครับโดยที่ ผมอยากจะให้ของที่มันมีชีวิตนะครับได้เข้าไปอยู่ในแปลงของเกษตรกรทุกคนที่มาซื้อกล้าที่สลากต้นกล้าเนี่ยครับนะครับ เพราะยังไงอย่างน้อยเนี่ยครับ ไอ้ ในเนี่ยครับ มีสิ่งมีชีวิตอยู่ มันก็ต้องอยู่กับรากนี่แหละรากพืชนี่แหละ แล้ว ในกล้าเราเนี่ยกล้าของเราเนี่ยก็ไปปลูกในแปลงของเกษตรกรมันก็จะไปกระจายตัวหรือว่าไปขยายอยู่ในนั้นมั่งแหละ เนี่ยเป็นความตั้งใจของผม ที่จะพยายามทำกล้าด้วย ของที่มันมีชีวิตให้มันดูแลของที่มันมีชีวิต เพื่อ ผลผลิต ที่มันดีขึ้นหรือว่าสุขภาพของเกษตรกรที่ดีขึ้นนะครับ ก็ท่านใดที่เป็นFC ของบ่าวยุทธหรือว่าเกษตรกล้วยๆแล้วก็ อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับก็ขอให้ศึกษาเรื่องนี้ให้เยอะๆนะครับ เพราะการทำเกษตร เคมีเพียวๆเคมีอย่างเดียวเนี่ยมัน เขาเรียกว่าบางทีมันก็สุดทางนะครับมันสุดทาง เราอาจจะแก้ปัญหาไม่ตกนะครับ ในเรื่องของ ปัญหาของโรคพืชหรือว่าแมลงนะครับแต่ว่าในเนี้ยมันตอบให้เราเนี่ย คุมไข่ หนอนไข่แมลงอยู่ในนี้หมดแล้วครับจุลินทรีย์ที่มันไปดูแล ของพวกเนี้ยมันอยู่ในสูตร3เนี่ยหมดแล้ว แต่ถ้าเราไปซื้อเคมีก็ต้องซื้อแยกอีกยาโรคยาแมลงนะครับ ก็ต้องซื้อแยก ก็หลายหลายบาทอยู่ดีแล้วก็ ฉีดไปมันก็ไม่ได้ไปขยายตัวมันมีแต่จะ วันแรกฉีดความเข้มข้นอยู่ได้แต่ว่าอีก 2-3 วันโดนน้ำโดนอากาศไป ก็หมดฤทธิ์ลงก็เดี๋ยวก็แมลงก็เข้าไปทำลายอีกอะ เพราะฉะนั้น ใช้ตัวนี้ดีกว่าครับโอเคนะครับ
อาจารย์ใน พุทราหรือว่า
บักทัน
บักทันเนี่ยอาจารย์ ถ้าเกิดเราจะทำสาวเนี่ย เราต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมนอะไรตัวไหนอาจารย์
คือปกติเขาตัดต้นแล้วเนาะบักทันเนี่ยปกติเขาเก็บเรียบร้อยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเขาจะตัดต้น
ครับ
พอตัดต้นมันแตกงาใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันแตกง่ายมากปุ๊บเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันสิแตกมันสิออกมาแบบ อวบๆเลยล่ะ
ครับ
ช่วงนี้เขาจะเร่งให้ใบให้ต้นมันแข็งแรง
ครับ
ปกติก็คือโดยทั่วไปเขาใส่อย่างเขากันแนะนำเขาใส่ตัวเก่านั่นแหละ
ครับ
ใส่กับน้ำหมักของเขาสูตรหนึ่งแต่สูตรหนึ่งเขาจะใส่2เท่า
ครับ
แต่ก็ต้องใส่สูตร2ไปนำเพราะมันจะลืมว่าบักทันมันเริ่มใหญ่มันเริ่มมันเป็นหมากเป็นผลแล้วก็คือใส่สูตรหนึ่ง200สมมุติใส่สูตร2เนี่ยประมาณ100
อ๋อ ครับ
แต่พอมันแตกกิ่งสาขาพร้อมสิออกดอกเขากลับกัน
ครับ
ก็เอา100เสร็จแล้วเอา2 200 สลับกันบัดนี้ปุ๋ยเนี่ยเขาก็สิสลับไปสลับมาตอนแรกเขาสิใส่อาจจะ25
ครับ
00 หรือ46 00ก็แล้วแต่
ครับ
พอเขาใส่ไปปุ๊บเนี่ยพอเขาสิเอาดอกปุ๊บเขาก็สิกลับ เป็น0 52 34อย่างเงี้ยตัวได้ก็แล้วแต่บางทีอาจจะเป็น
อืม ครับ
อะไรนะตัว8 24 24ก็แล้วแต่แต่เขาใส่ไปเลยแต่ว่าให้มัก
ครับ
คือที่อาจารย์บอก
ครับ
บางคนเขาก็อาจจะใส่สาหร่ายไปน้ำใส่โพแทสเซียมฮิวเมียยังก็แล้วแต่เขาใส่ไปปกติ
ครับ
ครับแล้วก็มักอะไรไปฉีด แต่บัดนี้คันทั้งดินเนี่ยให้ย่ำเลย
อืม ครับ
โตกลางห้ามเกินหา
ห้ามเกินห้า
ห้ามเกิน5เด็ดขาด
สี่
แต่กันใส่ปุ๋ยอาจารย์ไปแล้ว
ครับ ครับ
กากบาททิ้งเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อืม
เพราะในปุ๋ยอินทรีย์อาจารย์มันมีเพียงพอ
ครับ
ว่าสั้นเจ้าสิเฮ็ดหวานกรอบบ่ได้
อืม
เจ้าก็สิได้บักธาตุบักท่านเป็นขันบ่แข็งกับเป็นเขาเรียกว่านวลนวลนี้เนี่ยนะ
อ๋อ
<laughs> กินบ่ก๊อบก๊อบบ่แก๊บบ่ก๊อบนั่นน่ะ
ครับอาจารย์
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นตัวบล็อกหลายๆธาตุเลยตัวไอ้ฟอสฟอรัสนี่
ครับ อ๋อ
คือธาตุพวกนี้มันดี เห็นว่าขี้ข้างข้าวฟอสฟอรัสมันสูงมันดี
ครับ
มันดีเฉพาะพืชกินใบ
ครับ
คันเจ้าปลูกสะระแหน่ปลูกผักซี่
ครับ
เห็นบ่ปลูกขึ้นช่ายนี่
ครับ
คันเจ้าใส่พวกนี้หลายมันดี เพราะมันไปเฮ็ดให้รากแข็งแรงใบแข็งแรงเพราะว่าเจ้าว่าได้เอาหมากเอาผล
อืม ครับ
แต่ว่าใบมันสิแข็งแน่ล่ะ
ครับ
คันมันกินหลายเกินไป
ครับ
เห็นว่ามันเป็นบล็อกตัวอื่นคือกันเด้
ครับ
คันถึงว่าสิกินหมากกินแต่ใบจริงๆก็บ่นุ่มเด้
อืมครับ
ถ้ามันหลายแล้วอย่าลืมว่ายามเวลามันตกค้างดนๆนี่เวลาเฮาใส่15 15สุปีสุปีนี่
ครับ
โอ้ย ผมเคยเว้าเนาะว่ามีท่านอาจารย์คนหนึ่งกันแล้วเราได้เห็นเกษตรกรเว้าจังซี่เราหายวุ่นๆเลยเด้
อื
<laughs> ว่าผมบอกว่าถ้ามันตกค้างฟอสฟอรัสมันคือจะเกินเวลามันตกค้างแล้วมันเฮ็ดให้บล็อกตัวอื่นหลาย
ม ครับ
แต่ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ
ครับ
ถ้ามันบล็อกตัวอื่นหลายปุ๊บเชื้อโรคมันสิเข้า
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
นี่คือสำคัญเด้เพราะว่าพืชมันอ่อนแอ
ครับผม ครับ
พอพืชมันอ่อนแอปุ๊บเอ้าคันคนแข็งแรงมันสิเข้าได้บ่
บ่ได้เหรออาจารย์
คันพืชมันอ่อนแอมันยังสิเข้าได้
แม่นครับอาจารย์
นี่ล่ะคือตัวนี้มันมีปัญหา
ครับผม
ผมถึงบอกว่าย้ำเสมอว่าใส่ปุ๋ยนี่ใส่ได้อีหยังใส่ได้หมดแต่ว่าตัวกลางเนี่ยผมขอเนี่ยได้บ่
ครับ ครับผม
มันบ่มีมันก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ
อย่าอยากได้หลายหากมากเฮ็ดหากกับอันนี้นะ
ครับผม
<laughs> เฮาเอาหมากเอาผลพุ่นดอก
ครับผม
ประมาณนี้เอาฝากพี่น้องเกษตรกรเด้อ
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เอาคำไหนอีก